And you don't have to love me, love me, love me. You don't have to love me, love me, love me. Just 'cause I'm a gentleman.
สวัสดีค่ะเราพบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นั่นเองนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดแล้วก็แดดแรงที่สุดก็จะมีคนถามมาเยอะมากว่าขอวิธีแต่งหน้าคุมมันหน่อยจ้าวันนี้ก็เลยจัดให้นะจ๊ะคือแบบแต่งยังไงให้มันออกมาแล้วยังสวยอยู่สามารถที่จะสู้กับแดดสู้ความมันความเยิ้มของประเทศไทยได้นะคะแน่นอนว่าขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการบำรุงนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือครีมกันแดดเราก็ควรที่จะเลือกให้มันแบบไม่เยิ้มไม่หนักหน้าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมถึงสำคัญคือจริงๆเราว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆแล้วก็ไม่ควรที่จะละเลยเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่หน้าไหม้อย่างเดียวนะคะทุกคนทำให้หน้าของเราเหี่ยวย่นรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วมันก็จะทำให้เราเกิดกระแล้วก็จุดด่างดำต่างๆง่ายมากซึ่งบางคนเนี่ยไม่ยอมทาครีมกันแดดเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทาแล้วมันแบบมันหนักหน้าเยิ้มเป็นคราบวันนี้นะคะเดี๋ยวตู่จะลงครีมกันแดดก่อนอันดับแรกเป็นครีมกันแดดที่เลื่องลือตัวนี้ก็คือ La Roche-Posay Anthelios Shaka Fluid เป็นครีมกันแดดที่ต้องเขย่าก่อนนะคะอ่ะ เนื้อเขาจะเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวทาที่หน้าให้ดูนะจ๊ะคือตัวนี้มันเป็นเนื้อ fluid มันจะมีความบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเพราะว่าบางคนเวลาทาครีมกันแดดแล้วจะมีปัญหาในการทารองพื้นหรือว่าทาแป้งแล้วมันเป็นคราบอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้เขาบางเบามากไม่เหนอะหนะหน้าเพราะฉะนั้นเวลาทารองพื้นต่อเนี่ยมันจะไม่เป็นคราบนะคะคือด้วยความที่เนื้อครีมเขามันไม่หนักเราก็เลยไม่ต้องกลัวเป็นคราบต่างๆนานานะคะสูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาผิวผสมที่แบบไม่มันเกินไปส่วนใครที่แบบกลัวว่าแบบเฮ้ยจะแพ้น้ำหอมหรือเปล่าตัวนี้ไม่ผสมน้ำหอมนะจ๊ะทุกคนส่วนเรื่องการปกป้องตัวนี้นะคะปกป้องที่ห้าสิบบวกปกป้องทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยต่อไปนะคะรองพื้นที่ตู่ไว้ใจมากๆในช่วงนี้ก็คือ Maybelline Super Stay นั่นเองนะคะตู่ใช้เบอร์หนึ่งสองแปดนะคะถ้าเป็นแบบในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลงเยอะก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบหนักหน้า
Just let your hair down, let's paint the whole town. Life is our playground, yeah.
ลงรองพื้นไม่หนักนะคะแต่ลงคอนซีลเลอร์หนักมากคอนซีลเลอร์วันนี้ก็คือใช้ของ NARS เช่นเดิมนะจ๊ะแต้มไปตรงบริเวณที่
I'm not a kid no more, so I must open doors and make you feel like the lady you are.
มัน เป็นริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆ
My mama raised me to be classy, not flashy.
ขั้นตอนต่อไปนะตู่จะเป็นคนที่ตกร่องตรงใต้ตาเพราะว่าเป็นคนที่แบบรอยใต้ตาตรงนี้ค่อนข้างลึกเพราะฉะนั้นเราจะทำการ bake ไว้นะคะก็ใช้แป้งฝุ่นอันนี้ตู่ใช้แป้งฝุ่นของ Laura Mercier นะคะก็จริงๆใช้แป้งฝุ่นอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะคะ bake ไว้ที่ใต้ตาแล้วก็ตู่จะมีตรงบริเวณแบบตรงนี้ด้วยอ่ะคือเพิ่งมาเป็นเมื่อแบบปีหลังนี่เองที่แบบเริ่มมีร่องตรงเนี้ยมันเป็นเพราะเราขำเยอะใช่ไหม ลงไว้สักพักหนึ่งนะคะระหว่างนี้ก็เขียนคิ้วรอนะจ๊ะวันนี้ที่เขียนคิ้วจะใช้ของโซอีวาเป็นที่เขียนคิ้วที่เราแบบ love มากเพราะว่ามันมีหลายสีมากๆทุกคนวันนี้ตู่จะใช้เป็นสีแบบเข้มสุดเลยนะเพราะว่าจะเน้นความแบบคิ้วเข้มอายแชโดว์จะไม่เยอะมากนะคะเริ่มจากการเขียนกรอบคิ้วก่อนที่เราเลือกใช้สีเข้มสุดเพราะว่าเวลาเราเติมหางคิ้วไปอะไรเงี้ยสีมันจะใกล้เคียงกับขนคิ้วจริงของเรานะคะ
And they say,
แล้วก็พยายามปัดปัดปัดไม่ให้กรอบมันชัดมากเกินไป เพราะเรายังต้องการความธรรมชาติอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใช้เจลคิ้วนะคะ ของเคสอันนี้ดีมาก ก็มาปัดให้ขนคิ้วเรามันมีความแบบตั้งๆนะคะ
Respect, yeah, and you don't have
ต่อไปนะคะใช้อายแชโดว์ของ Shade too อันนี้ใช้บ่อยมากช่วงนี้ อาจจะเห็นหลายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าสีมันครอบคลุมดีอะเดี๋ยวตู่จะใช้สีนี้นะคะ ทาเบาๆนะคะ ให้แบบตาเรามีสีขึ้นมาเล็กน้อยก็พอ
Love me, love me. Just cause I'm a gentleman don't mean I ain't taking.
ใต้ตาด้วยนะจ๊ะ
Oh, baby.
ต่อไปนะคะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอของมาจอริก้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราต้องการความเป็นธรรมชาติทาเข้าไปด้านในตา
I feel like you deserve it. There's no pressure.
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทาตรงขอบๆนิดนึงนะคะ
We can do whatever makes you comfortable.
หลังจากนั้นก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลยนะจ๊ะ ง่ายปะง่ายมากอะ
Yeah, I could float your boat.
มาสคาร่าใช้เป็นตัว L'Oreal นะคะ Voluminous Lash Paradise มันทำให้ขนตายาวขึ้นจนน่ากลัว
Sing a music note from a song that I just wrote. Girl,
ถึงเวลาปัดออกนะคะ แป้งพับที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งกับเจ้านางนั่นเองจ้า หายไปนานนะคะ สลับสลับกันใช้เพราะว่าช่วงเนี้ยมีแป้งที่ชอบเยอะมากนะคะ ก็สลับสลับใช้กันไปเนาะ ก็แตะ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 ไปให้ทั่วหน้า หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ความแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ ความคุมมันขั้นสุดก็ใช้พับเลยก็ได้นะคะ ที่ปัดแก้มวันนี้นะคะ ใช้ของ Coslook อันนี้เบอร์เจ็ดนะคะเลือกอันนี้มาใช้เพราะว่ามันมีความแบบมี shimmer วันนี้จะทาแก้มบริเวณแบบหน้าแก้มตรงนี้เลยนะคะ
Girl, let a real man pick
contour หน้ากันนิดนึงนะจ๊ะ ด้วย palette ของ แม็ก นะคะ
treat you with respect. Yeah.
ทำปากนี้ด้วยนะจ๊ะ จะได้เห็นความแบบความน่าตอบของหน้าตัวเอง
And you don't have to love me, love me, love me. You don't have to love me, love me.
ต่อให้เราจะแต่งหน้าคุมมันก็ตามแต่เรารู้สึกว่าการลงไฮไลท์บ้างให้หน้าเรามันมีความเงา มันจะได้ดูหน้ามีมิติขึ้นบางทีหน้า matte ไปทั้งหน้าเลยอะไรเงี้ยเราว่ามันก็ดูแบบดูแต่งหน้าเกินอ่ะก็จะใช้เป็นตัว Wet n Wild นะคะ ตัวนี้จ้า คือแต่งหน้าให้มันดูฉ่ำๆแต่ว่าไม่มันนึกออกปะคือยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้โดยที่แบบไม่ต้องโบกหน้าให้มันแบบมันเยิ้มจะได้ดูเงาอะไรเงี้ยก็ลงเป็นไฮไลท์แทน ลงไฮไลท์ที่หัวตาด้วยนะคะ แล้วก็ใต้คิ้วนิดนึง
How you treat a lady, treat a lady, treat a lady, treat a lady.
ลิปสติกวันนี้จะใช้เป็นของ L'Oreal นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Color Rich Matte นะคะ สี สองสี่เจ็ด วันนี้จะทาแบบมีความไม่ตั้งใจนิดนึง แตะๆไปที่ปากแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ ต่อไปทาทับด้วยอีกสีหนึ่งที่เราโปรดปรานมากในช่วงนี้ก็คือ Innisfree นะคะ เบอร์สาม จริงๆ อันนี้มันออกมานานแล้วรุ่นนี้แต่ว่าเราเพิ่งแบบกลับมาใช้บ่อยๆ รู้สึกว่าสีสวยจังเลย สีที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ดูดิ สีปากละมุนมาก
And you don't have to love me, Love me, love me. You don't have to love me, love me, love me. Just 'cause I'm a gentleman.
เสร็จแล้วจ้าลุคสวยฉ่ำแต่ว่าไม่มันนะจ๊ะตู่เนี่ยจะมีกิจกรรมมาแอบบอกทุกคนนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ La Roche-Posay เขามีกิจกรรมสนุกมากๆ ชื่อกิจกรรมนะก็คือ ShakaDanceChallenge นั่นเอง เป็นกิจกรรมนะเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษก็คือโรงแรม ห้า ดาว แล้วก็ยังมีรางวัลอีกมากมายกว่า ยี่สิบ รางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งตู่นะคะจะชวนทุกคนมา dance แล้วก็มา shake ไปกับตัว Anthelios Shaka Fluid ตัวนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์จริงหรือว่าจะเป็นรูปในมือถือก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็โพสต์ลงไปใน ไอ จี หรือว่า Facebook นะคะ แล้วก็แท็กเพื่อนอีก สาม คน หลังจากนั้นนะสำคัญมากๆก็คือต้องติด hashtag ShakaDanceChallenge ด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นนะจ๊ะ กิจกรรมนี้นะคะมีถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ต้องรีบถ่ายกันแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูรายละเอียดนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะที่แฟนเพจนะคะของ La Roche-Posay นั่นเอง เดี๋ยวตู่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งท้าย ShakaDanceChallenge ให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเต้นอย่างไรนั่นเองนะจ๊ะอุ้ยเขินจังเลย เต้นไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีครับ
And you don't have to love me, love me, love me. You don't have to.